ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะครับนะดาวพระศุกร์โยกย้ายนะครับในวันที่ 22 สิงหาไปจนถึงวันที่ 15 กันยานะครับว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรได้รับผลดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะครับนะอ่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีนะครับมังกรนี่ก็ถือว่าปังปุริเยเปปุริยังนะครับว่าจะมีคนมาร่วมงานใหม่ๆเยอะสามารถเสนอโครงการเสนอโปรเจกต์อะไรต่างๆได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเหตุผลก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ที่มาจากราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับที่แปลว่าการงานนะครับการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับไปอยู่ในภพเรือนไหนไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับเราจะเรียกว่ากัมมะไปอยู่ในเรือนปัตตนิในราศีกรกฎเนี่ยเราจะเรียกว่าภพคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองหรือเป็นภพเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับนะเมื่อดาวเจ้าเรือนกัมมะไปสถิตอยู่ในเรือนของคู่ครองก็แสดงว่าคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะมีคู่ครองหรือมีแฟนนะครับที่อยู่ในระบบงานในสายงานนะครับหรืออาจจะแบบเห็นหน้าเห็นตากันในวิถีชีวิตนะครับอาจจะเป็น เพื่อนร่วมงาน นะครับหรือญาติของเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนของเพื่อนร่วมงานได้หมดนะครับอะไรที่มันมีเหตุมา กระทบกระทั่งนะครับหรือมาเจอกันเนี่ยในวิถีชีวิตคุณคุณมีโอกาสเหมือนกันนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็จะโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับการร่วมมือทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวเรื่องของการงานได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับดาวพระศุกร์ตำแหน่งนี้นะฮะได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็เหมือนกับคนร่วมงานเราก็มีเกณฑ์ที่จะได้คนร่วมงานเนี่ยที่ถูกอกถูกใจนะครับเห็นแล้วก็ชอบนะฮะเห็นแล้วก็ปิ๊งรู้สึกแบบแหม happy เหลือเกินนะครับแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะครับนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่ง นะดาวพระศุกร์นะครับท่านมาจากในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับปุตตะไปอยู่ในเรือนคู่นะครับปัตตนิเนี่ยก็แสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าสัญญาใหม่ถ้าเป็นเรื่องของความรักเรามีเกณฑ์ที่จะมีรักครั้งใหม่มีรักครั้งแรกคนไม่เคยมีแฟนก็อาจจะเริ่มมีรักครั้งแรกก็เป็นลักษณะแบบหนุ่มในฝันสาวในฝันเหมือนถูกสเปคถ้าเป็นแบบวัยรุ่นอยู่นะ เพราะอะไรเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นโชคของราชานะมันแบบเหมือนแบบว่าเป็นอะไรที่มันแบบ เริ่มต้นนะเป็นความรักสดใสเป็นความรักเริ่มต้นนะครับสำหรับแบบว่า วัยรุ่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบว่า คนที่เป็นคู่ครองกันแล้วหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ นะครับถ้าสัมพันธ์การกินีมันจะมีในเรื่องมือที่3มือที่4เข้ามาเกี่ยวข้องนะเหตุผลเพราะว่าเวลาปุตตะเป็นการกินีเนี่ยไปอยู่ในเรือนของคู่เนี่ยนะครับแล้วก็เขาจะมีมฤตยูเข้ามาด้วยนะด้วยความที่ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยท่านจะตามมาด้วยนะครับถ้าสัมพันธ์การกินีมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเรื่องรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ภาพรวมนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ ความรักนะครับและเป็นความรักที่ถูกใจและเป็นความรักที่สบายใจนะส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละมองซ้ายมองขวาเนี่ยแหละก็จะเป็นคนรู้จักกันทั้งนั้นแหละ นะอาจจะอยู่ในวิถีชีวิตอาจจะเป็น เพื่อนบ้าน ญาติเพื่อนบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะมันออกได้หมดอะที่มันอยู่ในวิถีชีวิตของเราเกิดจากการกระทำของเรามันมีเกณฑ์และถามว่ามันเสียมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะเจอที่มันถูกใจแบบสเปคอะอารมณ์เหมือนแบบคนสวยคนหล่อเนี่ยอันนี้มีเกณฑ์อยู่นะครับนะก็ประมาณนะครับนะ